เมื่อเช้าผมพูดถึงกรณีที่เรือของจีน ยึดเอาโดรนใต้น้ำของสหรัฐในทะเลจีนใต้ กลายเป็นเรื่องตึงเครียดเพราะว่าเจรจากัน ไม่สำเร็จครับว่าจะคืนโดรนตัวนี้ได้อย่างไร สหรัฐบอกว่าเป็นของตัวเขาเอง จีนบอกว่าเข้ามาในน่านน้ำของเขา ที่น่าตื่นเต้นก็คือว่าโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดี ซัดจีนเลยครับ ออกมาบอกว่านี่เป็นการขโมยโดรนของสหรัฐ ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับ ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ย จะออกมาเล่นเกมอย่างนี้ก่อนจะนั่งทำเนียบขาวด้วยซ้ำไปทรัมป์ใช้ อาวุธอะไรครับ ใช้ทวีตครับ ไม่เคยมีประธานาธิบดีสหรัฐคนไหนผู้นำของโลกคนไหนครับที่จะดำเนินนโยบายต่างประเทศด้วยการใช้ทวีตไม่ผ่านกระทรวงต่างประเทศไม่ผ่านโฆษกตัวเองอะไรทั้งสิ้นครับไปดูทวีตของทรัมป์ครับว่า ภาษาอะไรอย่างไรและภาษาของทรัมป์นี่เดี๋ยวจะบอกครับว่ามีอะไรน่าสนใจมากทรัมป์ทวีตอย่างนี้ครับบอกว่า China steals ขโมย United States Navy Research Drone ขโมยโดรนวิจัยของกองทัพเรือสหรัฐ in international waters เน้นคำนี้นะครับในน่านน้ำสากลไม่ใช่เป็นน่านน้ำที่จีนอ้างว่าเป็นของจีน rips it out of water กระชากออกมาจากน้ำ take it to China แล้วเอากลับไปที่เมืองจีน in unprecedented act ดูคำนี้ให้ดีครับ unprecedented act แปลว่า ไม่เคยเกิดอย่างนี้มาก่อน นี่เป็นทวีตที่เข้าใจว่าแก้ภาษาแล้วครับเพราะว่านักข่าวฝรั่งเนี่ยเห็นทวีตนี้ตอนแรกบอกว่าทรัมป์เขียนคำนี้ผิดครับ คำ unprecedented เนี่ยผิดเขียนเป็นคำนี้ครับ น่าสนใจเพราะว่าจะกลายเป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันแน่นอน นี่ครับทรัมป์เขียนอย่างนี้เขียน unprecedented ซึ่งเป็นการสะกดผิดเพราะว่า president ถึงแม้ว่าเสียงคล้ายกันเนี่ยแปลว่าประธานาธิบดีคำว่า unprecedented เป็นภาษาที่ถูกต้องต้องเขียน U N P R E C E D E N T E D ครับ unprecedented ที่แปลว่าไม่เคยปรากฏมาก่อนแต่ว่าทวีตแรกของทรัมป์เขียนเป็น unprecedented อ่านเสียงเดียวกันนี่แหละแต่ว่า ไม่มีความหมายครับแต่น่าสนใจตรงที่ว่านี่เป็นการใช้คำ president เสียงเหมือนกันขณะเดียวกันก็ เป็นการบอกกล่าวให้รู้ครับว่า อาจจะต้องการเน้นก็ได้ ว่าฉันเป็นประธานาธิบดีแล้ว และการกระทำของคุณเนี่ยมันไม่เหมาะสมที่จะ ให้ประธานาธิบดี ต้องมาแสดงความคิดเห็นผ่าน Twitter อย่างนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ก็ว่าได้ เพราะว่า ไม่เคยปรากฏมาก่อนครับ ที่ผู้นำสหรัฐ หรือผู้นำประเทศไหนก็ตามเนี่ยใช้วิธีการ ผ่าน Twitter แล้วก็ซัด อีกประเทศหนึ่ง ทั้งที่ยังไม่ได้มีการสืบสวนสอบสวนว่ากรณีนี้เกิดอะไรขึ้นอย่างไร ทางจีนก็โต้ทันทีครับบอกว่าเข้าใจว่า ทางการทหารเรือของสหรัฐกับทหารเรือของจีนกำลังพูดคุยกันอยู่ ว่าจะมีทางออกเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร ยังไม่ทันใดเลยครับ โดนัลด์ทรัมป์ก็ฉะซะแล้ว ใช้ Twitter นี่แหละ และใช้คำนี้เลยว่าจีนเนี่ยขโมยโดรนของสหรัฐในน่านน้ำสากล กระชากออกมาจากน้ำเอากลับบ้านไปเลย นี่คือสิ่งที่ไม่เคยเห็นไม่เคยปรากฏมาก่อนว่ามีการใช้นโยบายหรือดำเนินนโยบายต่างประเทศด้วยวิธีการเช่นนี้ แต่นี่ก็คือโดนัลด์ทรัมป์จีนก็ยังงงๆอยู่กระมังครับ เพราะว่าจีนยังไม่หายหงุดหงิด เรื่องที่ทรัมป์เพิ่งประกาศเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่านโยบายจีนเดียวฉันไม่จำเป็นต้องยึดถือ จีนจะต้องเสนอผลประโยชน์อะไรบางอย่างให้กับสหรัฐ จึงจะมีการ พูดจากันว่า สหรัฐจะเดินหน้านโยบายจีนเดียวต่อไปหรือไม่อย่างไร มิฉะนั้น เขาจะคบกับไต้หวัน เพราะว่ายังไงยังไงเขาก็ ขายอาวุธให้ไต้หวันมาช้านานเป็นเพื่อนกัน ไม่มีอะไรที่จะทำให้สหรัฐกับไต้หวันไม่คบกัน นี่คือแนวทางใหม่ที่สร้างความสลับซับซ้อน สร้างความฮือฮาทั้งโลกก็ยังงุนงงอยู่ครับ กรณีเจ้าโดรนใต้น้ำเนี่ยซึ่งก็ยาวแค่6 ฟีตเนี่ย จะกลายเป็นเรื่องที่จะก่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนตึงเครียดตั้งแต่ก่อนประธานาธิบดีคนใหม่ จะเข้าไปนั่งทำเนียบขาววันที่ 20 มกราด้วยซ้ำไปหรืออย่างไรครับ นี่คือเรื่องที่ พลาดไม่ได้เลยแม้แต่นาทีเดียวจริงๆครับ สวัสดีครับ